สำหรับเมืองนี้นะครับเป็นเมืองของคุณณัฐนัทเหมือนเดิมเจ้าเก่านะเพื่อนๆนะคือรอบนี้เนาะเขาทำมาเป็นธีม snow ก็คือเน้น snow กับ cinnamon เป็นหลักนะครับ โดยนะครับเขาทำตัว ลักษณะเหมือน area ตรงกลางนะครับให้เหมือนเป็นเกาะเกาะหนึ่งที่มีสะพานเชื่อมออกมานะครับ แล้วในเกาะเกาะนั้นเนี่ยเพื่อนๆสังเกตไหมว่ามันมีหลาย layer ไหนบ้างนะครับอ่ะตรงกลางก่อนตรงกลางเขาทำเป็นลักษณะเหมือน snow เลยที่ตัว ต้นไม้เนี่ยเป็นต้นไม้ snow อย่างเดียวเนาะมีอาจจะมีต้นแตงโมร่วมด้วยใช่ไหมครับแล้วก็พื้นใช้เป็นพื้น snow หลุมนะครับแล้วก็ prop snow เป็นหลักนะครับส่วนพวกตัวอาคารเนาะก็จะเป็นพวกตัว prop ศาลาแล้วก็ landmark ที่เป็น snow ใช่ไหมครับ สังเกตดีๆนะครับ ตรงกลางเนี่ยนะครับเขาใช้เป็น snow อย่างเดียวแล้วก็มีกำแพงพุทราล้อมรอบ1ชั้น อันนี้คือ layer แรกครับคือกำแพงพุทรา layer ที่2เนี่ยนะครับถัดจากนั้นเนาะมันเป็นตัวพื้น cinnamon นะครับที่เดินรอบกำแพงรอบหนึ่งนะครับเดินรอบกำแพงรอบหนึ่งก่อนอย่างนี้ โดยริมนอกของกำแพงเนาะเพื่อนๆเนาะเขาปลูกเป็นต้นไม้เป็นช่วงๆนะครับ นี่เห็นไหม โดยรอบนะครับพอเป็นทางเดินเสร็จนะฮะเขาก็จะเป็นตัว ต้นไม้ครีมนะครับต้นไม้สีครีมเนาะอยู่ด้านนอกนะครับอันนี้ก็คืออีก layer หนึ่งนะ layer แรกคือรั้วใช่ไหมครับคือกำแพง layer ที่2คือพื้น layer ที่3คือตัว ต้นไม้นะครับแล้วก็ layer ที่4คือน้ำ ทำไมถึงมีหลาย layer แบบนี้ครับ ไม่คือพอมันมีหลาย layer แบบนี้เราก็จะต้องตั้งคำถามนะว่าเฮ้ยทำไมถึงจะต้องมีความชัดเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นน้ำเป็นพื้นเป็นต้นไม้เนี่ยผมมักจะบอกเสมอว่าการที่จะใช้ไอ้พวกนี้มาสร้างความชัดในพื้นที่อ่ะ มันจะต้องมีนัยยะอะไรบางอย่างอย่างเช่นเราอยากจะเอาไปทำให้มันเกิดจุดสนใจที่มันดูน่าสนใจขึ้นผมก็จะเอาพื้นไปล้อม landmark เอาน้ำไปล้อม landmark เอาต้นไม้ไปล้อม landmark นะครับเช่นกันนะครับเวลาเขาทำแบบนี้นะครับตรงกลางมันจะดูชัดขึ้นนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าบริเวณโดยรอบของเขาอ่ะมันเริ่มเป็นเมืองแล้วนะครับการจัดของเขาตรงกลางเนี่ย มันดูเป็นแนวคิดในการจัดที่ดีที่เอา snow มาทำแต่ว่ามันมีความแอบลายง่ายครับถ้าเกิดตัว layer ของชั้นพื้นน้ำกำแพงต้นไม้เนี่ยมันไม่ชัดเนี่ยมันจะทำให้ข้างนอกอ่ะมันจะยิ่งลายเข้าไปใหญ่นะครับฉะนั้นวิธีการทำแบบนี้คือวิธีการทำที่แก้ปัญหาในการตกแต่งที่อาจจะดูมีความลายได้ง่ายให้จบได้นะครับเนาะ มาดูโซนต่อไปกันนะครับโซนต่อไปนะครับเป็นโซน tropical ที่มีความ เป็น snow ลื่นไหลเข้ามาในบอลลูนนิดนึงนะครับแล้วก็คาบเกี่ยวกับ Tropical Soda นะครับเป็นแบบครึ่งๆเนาะ หลังจากนะครับข้ามเกาะมาเนาะเขาก็จะมาเจอกับบอลลูนที่มีองค์ประกอบของตัวบอลลูนอาคารแป้งนะครับแล้วก็อาคารถ้วยนะครับมีของเล่น รถพริกด้วยนะครับแล้วก็บ้านคุกกี้ด้วยเนาะนะครับบรรยากาศมันก็จะมีความมันก็จะมีความเป็น cinnamon แล้วก็ผสมกับ snow นะครับก็คือดึงบรรยากาศทางนั้นมาด้วยนะครับครึ่งนึงนะครับกำลังดีนะกำลังดีแล้วก็ หลังจากนั้นเนาะนะครับพื้นเนี่ยเพื่อนๆมันโดนเดินเชื่อมมันโดนเชื่อมมานะครับผ่านสะพานเนาะ เชื่อมเข้ามาใน Tropical Soda ในฝั่งนี้นะครับแล้วก็เดินเชื่อมไปด้านบนที่ข้ามสะพานมา Tropical Soda ในฝั่งบน โดยมีตัวประธานหลักนะครับก็คืออยู่ตรงกลางนะครับ เป็นตัวภูเขานะครับเป็นตัวภูเขา ซึ่งมีความเป็น Tropical Soda อยู่แล้วนะครับสังเกตไหมน้ำเขาใช้2สีนะครับก็คือฝั่งหนึ่งน้ำแข็งฝั่งหนึ่งเป็นน้ำอิฐขาวที่อาจจะสื่อถึงน้ำแข็งอีกฝั่งหนึ่งเป็นน้ำธรรมชาติที่อาจจะสื่อถึงความเป็น Tropical Soda อะไรแบบนี้ เนาะ ตรงนี้น่าสนใจนะครับสำหรับคนที่ อยากเปลี่ยนความรู้สึกของพื้นแต่ไม่อยากให้พื้นมันชนพื้น นะครับเวลาที่พื้นมันชนพื้นเลยอ่ะเพื่อนๆแล้วเราไม่มีการปกปิดให้มันเนียนก่อนอ่ะมันจะทำให้เกิดความปลอมได้สูงมาก เพื่อนๆคิดดูสิอยู่ดีๆเราเอาพื้น snow นะครับแล้วมาตัดเข้ากับพื้น ที่มันเป็นบิสกิตเลยเย็นกับร้อนมาเจอกันสมมตินะอันนี้สมมตินะมันก็จะทำให้เกิดความขัดแย้งของพื้นเนาะแต่กับการเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่าพื้นมันจะเชื่อมกันแล้วเราหาวิธีในการบริหารจัดการพื้นที่มันเป็นจอยที่มันไม่สามารถเชื่อมได้แบบนี้นะครับมันก็ทำให้ดูไม่ปลอมนะอันนี้เป็นวิธีคิดที่ดีและ เพื่อนๆควรเอาไปต่อยอดนะครับเนาะจากนั้นพอข้ามสะพานมานะครับก็ เจอเกาะเล็กๆเกาะหนึ่งนะครับที่ด้านหลังเนาะ ติดกับภูเขานะครับที่มีน้ำตกนะก็คือแลนด์มาร์คนั่นแหละนะครับ โดยมีป้ายแล้วก็มีพ็อป โครงกระดูกนะครับที่มีน้องหลามนะครับคอยเฝ้าอยู่เหมือนข้างในมีนี่ไงครับเหมือนข้างในมีตัว หีบสมบัตินะครับที่อยู่ด้านในเนาะเหมือนมีคุกกี้บางตัวหรือเปล่าที่หรือว่าโจรสลัดทุเรียนหรืออะไรหรือเปล่าที่กำลังจะเข้าไป ขโมยสมบัติจากนั้นก็โดน ตัวน้องหลามนะครับงับแล้วก็โดนเจ้าทุเรียนเนี่ยนะครับขังเอาไว้หรือเปล่าไม่รู้นะคือผมจะบอกว่าวิธีการสร้างเรื่องราวในพื้นที่ให้มันสนุกเนี่ยนะครับมันจะต้องคิดอะไรประมาณนี้แหละนะครับพื้นที่คือจะบอกว่าพื้นที่ที่มันไม่ได้แฝงด้วยตัวอาคารที่ไปวางทับแต่ว่าเป็นพื้นที่ในเชิงของเนื้อหาเฉยๆอ่ะมันเหมือนเป็นองค์ประกอบรองในพื้นที่แต่ว่ามันมีคุณค่าและมันก็สำคัญนะ กับการบางคนแล้วก็หลายๆคนหรืออาจจะลองดูเมืองเพื่อนๆเองก็ได้ เรามัวแต่วางอาคารเรามัวแต่วางแลนด์มาร์คเรามัวแต่วางบ้านคุกกี้โดยขาดเสน่ห์ในการเล่าเรื่องริมทางบ้างหรือเปล่า เดินไปตามพื้นที่แล้วเจอกับมุมเล็กๆเป็นมุมนั่งเล่นไว้ให้คุกกี้นั่งเล่นหรืออะไรบ้างหรือเปล่า ถ้ามันมีขึ้นมาเนี่ยเมืองมันจะสมบูรณ์ขึ้นหรือเปล่ามันจะต้องเกิดการตั้งคำถามนะ จุดพวกนี้นะครับมันคือเสน่ห์สำหรับมันไม่ได้ใช้ประโยชน์หลักแต่มันทำให้บรรยากาศมันดูเป็นบรรยากาศที่มันชัดเจนขึ้นมันดูเป็น tropical soda ที่เราอยากจะสื่อเนื้อหานี้เข้าไปได้จริงๆจังๆนะครับเนาะ จุดเนี้ยน่าสนใจและหลายๆคนเนี่ย ควรจะเอาไปพัฒนานะครับแล้วก็วิธีการเล่นสะพานต่อเกาะต่อสะพานเล็กอย่างนี้ก็น่าสนใจนะครับเนาะจากนั้นเดินมาถึงตัวอาคาร บ้านคุกกี้สองหลังนะครับหลังสูงหลังหนึ่งหลังเตี้ยหลังหนึ่งนะครับโดยหลังบ้านมี ฟิลตากผ้าแล้วก็แบบ สองมุมนี้คือได้ยินเสียงน้ำเลยนะเพื่อนเพื่อนลองฟัง ได้ยินไหม นะครับ ได้ยินเสียงน้ำเลยนะ ลืมเปิดเสียงว่ะนะครับ มีความรู้สึกว่า บ้านคุกกี้สองหลังเนี้ยดูเป็นบ้านคุกกี้ที่ พื้นที่ไม่ได้เยอะนะพื้นที่เล็กๆก็จากหน้าบ้านมีอีก2บล็อกอ่ะ1บล็อกหน้าบ้านวางเก้าอี้แล้วก็วางบอร์ดนะครับดูเป็นสัดเป็นส่วนนะแต่ว่าหลังบ้านนี่คือวิวแบบ คือแบบร้อยล้านอ่ะวิวแบบ คือบรรยากาศคือฉ่ำมากบ้านคุกกี้สองหลังเนี้ยนะครับเนาะ ทำออกมาค่อนข้างดีแล้วก็เป็นการอัด tropical soda ที่ไม่หนักเกินไปกำลังดีพอให้มี นะครับแล้วก็เชื่อมโยง ตัวอาคารเข้ากับตัวประธานได้ดีนะครับจากนั้นก็เดินตามรายทางนะตรงนี้ดูมีเสน่ห์นะเพื่อนๆดูพร้อมๆกัน ตรงนี้เดินเข้ามาเนาะปกติหลายๆคนก็อาจจะเอาพื้นที่นะครับ อาจจะเว้นพื้นที่นะครับบริเวณด้านข้างเนี่ยเพื่อวางต้นไม้หลายๆคนทำผมก็มักจะทำบ่อยๆสารภาพตรงๆนะครับวางต้นไม้บ้างเจาะน้ำบ้างอะไรเงี้ยเพื่อให้มันเป็นทางตันหลายๆคนทำแบบนั้น แต่ของคุณนัทเนี่ยที่เขาทำนะครับคือการเว้นพื้นที่แล้วทำให้เป็นเหมือนวงเวียน นะครับจากนั้นปกติเราเห็นวงเวียนที่เป็นวงเวียนหอนาฬิกาเนี่ยเนาะเราก็จะทำเป็นลักษณะของทางใช่ไหมครับ แต่พอเป็นวงเวียนที่เป็นวงเวียนของน้ำพุปุ๊บ มันก็จะต้องมีความเป็นธรรมชาติป่ะโดยปกติเนาะมันจะได้เข้ากับตัวประธานใช่ไหมครับ อันนี้ทำออกมาได้ค่อนข้างดีแล้วก็ค่อนข้างแปลกใหม่นะเพิ่งมีโอกาสได้เห็นอะไรอย่างนี้เพราะว่าปกติตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ ไม่ต้นไม้ก็น้ำแล้วก็ที่นั่งกินอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะจากนั้นเดินมาสู่บริเวณตัวบ้านนกแล้วก็ตัวอาคารไม้นะครับ แล้วก็เข้าไปบริเวณนี่นะครับ เนาะเป็นทางหลอกตาซิกแซกเนาะหลอกตาได้ดีนะครับแล้วก็ข้ามสะพานมาตรงนี้นะครับโซนนี้ประมาณนี้นะโซนนี้ก็กำลังดีนะครับเป็นแบบดูเป็นหยินหยางมากนะครับมีความเย็นความ tropical มาผสมกัน มาเจอกันตรงกลางนะครับแล้วก็เชื่อมธีมได้แบบค่อนข้างที่จะ smooth นะ ต่อไปนะครับบริเวณหอนาฬิกาหน้าปราสาท นะครับก็เป็นเหมือนวงเวียนนะครับที่เชื่อมต่อ3ฝั่งนะครับโดยข้ามมาฝั่งเกาะ1อันแล้วก็ฝั่งบริเวณ tropical 1อันแล้วก็ฝั่งทางนี้ที่เราจะไปดูต่อนะครับ โซนนี้เป็นโซน น้องโนมนะครับที่ครอบทับด้วยสตรอเบอรี่นะครับโดยเอาตัวประธานที่มาเล่นด้วยอีก2หลังนะครับก็คือไข่มังกรกับตัวเค้กแดงนะครับผมบอกเพื่อนๆหลายๆครั้งว่าเฮ้ยเวลาตกแต่งอะไรเนี่ยนะครับจะต้อง รวมโซนให้ถูกนะครับเช่นกันนะครับคุณนัทเขาเอาตัวอาคารแยมที่มีหลังคาสีแดงเนาะนะครับ skin คุกกี้เบอร์รี่นะครับเนี่ย นะครับ เผลอๆ skin ตัวคุกกี้เบอร์รี่โฮลี่เบอร์รี่เนี่ยไม่เข้านะครับเป็นตัวนี้แหละนะครับแล้วก็ตัวต้นสตรอเบอรี่ที่มีใบสีเขียวแล้วก็มีผลสีแดง ไหนจะของเล่น เวลเวตอีกนะครับแล้วก็อาคารขวานอีกเป็นการจัดพื้นที่โซนเล็กๆโซนหนึ่งนะใช้คำนี้เลยแต่ว่าใช้อาคารไปกี่หลังแล้วเพื่อนๆแลนด์มาร์ค2นะครับตัวโรงงาน456นะครับแล้วก็บ้านคุกกี้อีกประมาณหนึ่งนะครับแต่ว่าได้บรรยากาศที่มันเป็นโซนที่ ดูกลมกลืนนะครับแล้วก็ดูเป็นระเบียบด้วยนะครับอันนี้น่าสนใจสำหรับการจัดบรรยากาศในโซนนี้เนาะด้วยความที่ว่าเป็นแบบ ถึงแม้ว่าจะเป็นโซนสตรอเบอรี่แต่ว่าเป็นโซนสตรอเบอรี่ที่อยู่ในความเป็นปราสาทผีสิงนะครับก็อาจจะมีพ็อปนะครับที่แอบหลอนๆนิดนึงมีมีดมีขวานมีอะไรไปเนาะนะครับก็พยายามดึง บริบทโดยรอบให้เข้ากับสิ่งที่เราตั้งใจจะทำนะแต่กลับกันบางคนนำตัว ความเป็นเบอร์รี่หรือว่าสตรอเบอรี่ไปจัดในสวนธรรมชาติ Tropical Soda ก็ตีไปเป็นในรูปแบบของตัว โจรสลัดทุเรียนได้หรือจะเอาตัวเบอร์รี่เนี่ยไปจัดในสวนสนุกคุณก็จะตีความให้มันสนุกได้ อยู่ที่ว่าเราจะตีความเนื้องานของเราออกมายังไงนะครับมันไม่จำเป็นว่าเฮ้ยจะต้องจัดออกมาให้ดูดุแบบนี้ไม่จำเป็นนะครับเนาะ ต่อไปนะครับ จากเกาะกลางนะครับก็เดินข้ามสะพานมาสู่สวนสนุกนะครับ สวนสนุกตรงนี้คล้ายๆกับโซนเมื่อกี้เลยนะครับการรวมโรงงานการเอาตัวอาคารแลนด์มาร์คที่เป็นประธานนอกมาใช้นะครับแต่หอคอยเค้กเนี่ยอาจจะเกือบไม่เข้าแต่ว่าด้วยความที่ว่าสีมันเนี่ยมีความเป็นชมพูมีความเข้ากับตัว สวนสนุกได้อยู่ใช้คำว่าได้อยู่แต่ว่าไม่ได้ซะทีเดียวนะแต่ใช้คำว่าได้อยู่นะครับเพราะว่าสีมันใกล้กันฉะนั้นมันก็เลยสามารถอยู่ได้เห็นไหมสังเกตไหมครับว่าสีสองสีนี้มันมีความใกล้กันมากอันนี้ออกแดงนะครับอันนี้ออกชมพูแต่ว่าความรู้สึก ทั้งการใช้สีการใช้พ็อปเนี่ยมันต่างกัน feel งานมันต่างกันอยู่ที่การตีความของเรา แต่กลับกันเมื่อเราจะตีความตัวสวนสนุกให้เป็นสวนสนุกผีสิง เพื่อลองตีความตามนะ เรามีหอคอยเค้กแล้ว เราเปลี่ยนธีมพื้นให้มันออกธีมเข้มขึ้นแล้วเปลี่ยนพ็อปนะครับให้มันเป็นพ็อปที่มันมีความหลอนขึ้น ตัวต้นวิปครีมเนี่ยอาจจะเปลี่ยนเป็นต้นไม้ที่มันมีเป็นกิ่งเป็นก้านเป็นอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ทำให้บรรยากาศมันดูเข้มๆมันก็จะกลายเป็นสวนสนุกผีสิงอยู่ที่ว่าเราอยากจะตีความอะไรนะครับ ต่อไปนะครับเป็น <coughs> นิดนึงนะครับตรงนี้เป็นตัว แลนด์มาร์คปราสาทผีสิงนะครับสีม่วงเขาก็เอามาจัดเล็กๆนะครับเป็นมุมเล็กๆนะครับที่เดินเข้ามาตรงนี้นะครับ มาเจอตัวต้น ดาวลูกกวาดนะครับต้นนี้ผมก็ไม่ได้ซื้อเสียดายลืมว่ะนะครับมัวแต่แต่งเมืองลูกค้าเพลิน มาด้านล่างนะครับเพื่อนๆเรามาเจอกับองค์ประกอบของตัวลาเต้นะครับของตัวลาเต้แล้วก็เบียร์เนาะนะครับโดยเล่นกับของเล่นลาเต้ นิดนึง มีความรู้สึกว่า อันนี้ส่วนตัวนะ คิดว่า บริเวณตรงนี้2อันนี้ อาจจะต้องเติมต้นไม้วิปครีมเข้าไป2จุด หรือ ถ้าไม่เติมวิปครีมเพื่อเชื่อมด้านหลังเข้ามาข้างหน้า เพราะว่าไอ้ต้นไม้3ต้นนี้มันเหมือนเอาไม่อยู่อ่ะด้านหลังมันลอยตอนเนี้ยมีความรู้สึกว่าด้านหลังมันลอย ก็เลยคิดว่าอ๋อรู้แล้ว อาจจะต้องเอาต้นสโนว์ต้นนี้ออกอันนี้เพื่อนๆคิดตามนะเพื่อนๆใน stream เพื่อนๆที่เข้ามารับชมเนี่ยคิดตามกันไปนะทุกอย่างมัน การตกแต่งมันสามารถพลิกแพลงได้เสมอนะไม่ใช่ว่าแบบนี้ไม่สวยแล้วต้องทำแบบอื่นถึงจะดีนะแต่เพียงแค่ว่าเวลาแนะนำเนี่ยเวลาผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ย ด้านหลังมันดูลอยมันควรจะมีอะไรบางอย่างเนี่ยมันแอบจะตังหงิดตังหงิดนิดนึงผมก็อาจจะหาวิธีแก้ให้นะครับ นี่อาจจะเป็นรสนมตรงนี้มีรสนมอันหนึ่งเนาะจริงๆรสนมอันนี้ควรจะอยู่ฝั่งนี้นะครับเพราะว่าเข้ากับลาเต้แล้วก็เอาถังเบียร์มาอยู่ฝั่งนี้เพราะว่าเข้ากับตัวเบียร์ นะครับ หลังจากนั้นด้านหลังตรงเนี้ยนะครับ น่าจะต้องอัดอะไรบางอย่างที่เป็น prop snow แต่ว่า รสนมสักฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งน่าจะเป็นตัวตุ๊กตาหิมะหรือว่าตัว อะไรมาซ้อนหลังให้มันแน่นๆ ต้นลาวาเยิ้มได้ใช้ตรงไหนไหม น่าจะมีรูปปั้นหรือว่าอะไรสักอย่างตรงเนี้ยมีความรู้สึกว่าหลังลอยนะครับมันก็เลยดู องค์ประกอบก็เลยดูหลวมๆนิดนึงตรงนี้นะ1 2 3นะครับแต่ว่าณเวลานี้ถามว่าดีไหมก็ถือว่าดีนะครับแค่บางส่วนนะ ตรงนี้เป็นการเดินเชื่อมนะ เดินเชื่อมนะครับแล้วก็ เป็นวงเวียนหลังไอตัวเนี้ยเดินขึ้นมาเป็นมุมเล่นหมากรุกเล็กๆแล้วก็มีที่นั่งทานกาแฟทานเบียร์เนาะ ตรงนี้วาง Kingdom Park ได้น่าสนใจ นะครับแล้วก็มีมุมเล็กๆนะครับที่เป็นมุมเบียร์น่ารักน่ารักเนาะตรงนี้จัดมากำลังดีแล้วแหละผมว่านะ ต่อไปนะครับมุมสุดท้ายนะครับมุมที่ ผมคิดว่าน่าสนใจที่สุด สำหรับเมืองนี้ นะครับจริงๆฝั่ง Tropical Soda น่าสนใจแต่ว่าเคยดูไปแล้วรอบหนึ่งแต่ว่าไอ้ตัวนี้มาใหม่ นะครับ อย่างนี้ครับหลังจากที่ข้ามสะพานจากอาณาจักรจากบริเวณเกาะมาเนาะเพื่อนๆเนาะเรามาเจอกับโซนวานิลาครับแต่ว่าเราเดินมาชนกำแพงเว้ยเอาตรงนี้หันหลังให้กำแพงนะครับเราเดินเข้าประตูเนี่ย dark โกโก้ dark choc เนี่ยนะครับเห็นภาพได้ชัดเลยเนี่ยนะครับว่าเดินเข้ากำแพงมาปุ๊บมาเจอวงเวียนที่เป็นตัว หมีน้ำพุแผงสิงโตใช่ไหมสิงโตครับผม หลังจากนั้นเนี่ยเขาเอาตัวอาคารวานิลาหันมาอยู่ทางนี้เว้ยแล้วหันหน้ามาทางนี้เนาะ ตัวบ้าน skin บ้านคุกกี้เนี่ยเนาะเขาเอาหันหน้ามาฝั่งน้ำพุสิงโตหมดเลยนะครับเท่ากับว่าอะไรครับเท่ากับว่าณเวลาเนี้ยนะครับ ตัวอาคารเนี่ยโดนหันหน้ามาทางนี้นะครับ1เซตเนี้ยนะครับกับอาคารเซตเนี้ยที่ มัน คอย ตอบรับไอ้ตัวนี้อีกรอบหนึ่งอ่ะทำให้มันดูเป็นอาณาจักรเดียวกันอ่ะตรงเนี้ย อาณาจักรเดียวกันที่มุกมันแปลกขึ้นน่ะ ก็คือหลังจากที่เดินมาจากหน้าสถานพยาบาลเนาะวงเวียนเสร็จเนาะตรงนี้เราขยายพื้นที่นะไปนะข้ามสะพานปุ๊บนะครับมาในโซนนี้เสร็จแล้วเดินเข้ามาในโซนเนี้ยโซนนมและโซนร้านนมเนี่ยนะครับ แล้วมีความรู้สึกว่าร้านนมมันโอบรับคนที่จะเข้ามา มากกว่าการที่จะหันไปฝั่งนี้ให้หมดอะหรือว่าการจัดองค์ประกอบแบบอื่น พอจะนึกภาพออกกันเนาะ นะครับ มันมีการใช้รั้วเดียวกันแต่ดูเป็นสัดส่วนที่ชัดเจนอะใช้คำนี้ดีกว่า นะครับสัดส่วนที่ชัดเจนเพราะลักษณะการวางอาคาร skin คุกกี้และลักษณะการวาง อาคาร โรงงานที่หันหน้าเข้าหากันแต่ว่าอยู่ไกลๆกันแบบนี้สัดส่วนตรงนี้ก็เลยชัดนะครับสัดส่วนตรงนี้ก็เลยชัดเป็นเพราะพื้นด้วยส่วนหนึ่งนะครับเห็นไหมตรงนี้ก็เลยดูมีเสน่ห์เนี่ยจุดนี้เป็นจุดที่มีเสน่ห์มากนะครับ น่าสนใจเป็น Pure Vanilla ที่น่าสนใจแล้วก็ซุ้มที่เอามาใช้เนี่ยมันดูอบอุ่นน่ะ มันดูเป็นความหนาวที่อบอุ่นน่ะนะครับ มันดูกระชับมันดูกำลังดีมันดูแบบไม่เว่นเวอร์ครับ ตรงเนี้ย มีแต่คำพูดผมนี่แหละที่เว่นเวอร์เนาะต่อนะครับหลังจากนั้นไอ้ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับทำให้ตัว ด้านหลังของ Pure Vanilla เนาะเป็น บรรยากาศของ snow ที่แบบ เหมือนอยู่หลังเขาอะนะครับเนี่ยความรู้สึกมันคือหลังเขาเลยเพื่อนๆบรรยากาศตรงนี้คือดีงามมากเลยนะ มองไม่เบื่อนะ ตัวเนี้ยถือว่า top form ล่าสุดโซน Pure Vanilla คุณเนี่ยผมให้โซน ไหนนะ top form สุด อ๋อโซนนั้นครับโซนที่จัดร่วมกับตัว Tropical Soda ตอนนู้นใช่ไหมณเวลานี้นะครับ Pure Vanilla นี้ top form สุดสำหรับผม เป็น Pure Vanilla เวอร์ชัน snow ที่ผสม cinnamon แล้วก็จัดองค์ประกอบ แล้วก็ ใช้ลักษณะโค้งเว้าของพื้นที่ออกมาได้กำลังดีไหนจะของเล่น Pure อีกนะครับเนาะตรงเนี้ยว้าวสุด ในเมืองนี้นะครับเนาะ สำหรับของเมืองของคุณณัฐพงศ์ประมาณนี้นะก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ top form เสมอนะครับแล้วก็พยายามคิดงานให้มันแปลกใหม่เสมอนะครับ เป็นอีกคนหนึ่งที่ถ้าเกิดใครชอบแนวเรื่องราวแต่ก็จะพยายามทำจุดสนใจแต่จุดสนใจก็เป็นจุดสนใจที่เป็นเรื่องราวเป็นจุดสนใจที่เป็นงานละเอียดเป็นจุดสนใจที่ไม่ได้ทำมาแบบโอ้ยต้องโฟกัสแสงสีเสียงอลังการอะไรเงี้ยไม่ใช่ไม่ได้มีสามมิติเว่นเวอร์ไม่ได้เห็นแล้วจะต้องร้องอู้นะครับแต่ ดู detail นะครับ เนี่ยแต่งานเขาจะเป็นงานเรื่องราวแต่พยายาม ย้ำเรื่องราวให้มันดูน่าสนใจขึ้นด้วยอะไร ต่างหากนะครับเนาะ การใช้น้ำการใช้หลายๆ layer แล้วก็พื้นด้านในที่ ถ้าเกิดใครได้มีโอกาสเข้าไปโฟกัสดูจริงๆแล้วเนี่ยจะรู้ว่า งานมันค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วก็เชื่อมต่อกันได้ดีนะ ใครชอบงานลักษณะนี้นะครับก็ลองเอาไปต่อยอดได้แล้วก็ฝากนะครับผลงานเก่าๆของคุณนัทด้วยเนาะ ที่เคยลงไปเนาะนะครับเพื่อนประมาณนี้ครับผมสำหรับงานคุณนัทครับผมขอบคุณมากครับที่เอาเมืองดีๆเข้ามาให้รับชมนะครับ